ลงใต้ไปที่กระบี่ครับมีความคืบหน้าหนุ่มวัย 42 ปี บุกไปฟันคุณยายซึ่งเป็นครูสอนมโนราชื่อดังของกระบี่อายุ 81 ปีครับในจังหวะที่ฟันแล้วญาติปรี่เข้าไปจะรุมทำร้ายร่างกายด้วยครับ เนี่ยครับเป็นจังหวะที่ญาติของคุณยายแขมเครือวันอายุ 81 ปี ครูมโนราชื่อดังของจังหวัดกระบี่ครับพยายามจะปรีเข้าไปทำร้ายร่างกายนายอมรศักดิ์อายุ 42 ปี หลังฟันคุณยายได้รับบาดเจ็บเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ ภายในศาลาสวดพระอภิธรรมวัดคลองเสียดที่กระบี่ขณะจัดพิธีศพของแม่ชีท่านหนึ่งครับ ผู้ในการก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายอมรศักดิ์ไปซื้อเหล้าที่ร้านขายของชำใกล้วัด แต่บอกว่าเจ้าของร้านไม่ขายให้เพราะไม่มีเงินซื้อครับและอยู่ในอาการเมาอย่างหนักจากนั้นปรากฏว่านายอมรศักดิ์เนี่ยเดินเข้ามาที่วัดขณะที่ยายแขมกำลังเป็นพิธีกรในงานศพครับก่อนที่จะถือมีดพระตรงเข้าไปที่ด้านหลังของยายแขมแล้วก็ฟันเข้าที่ต้นคอครับแม้ว่าชาวบ้านจะพยายามช่วยกันจับไว้ได้พร้อมกับแจ้งตำรวจแต่นายอมรศักดิ์ก็ดิ้นหลุดจนเข้าไปทำร้ายยายแขมซ้ำก็ถูกชาวบ้านประชาทัณฑ์สภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
นั่งกันอยู่ตรงโต๊ะนี้ค่ะ แล้วคนร้ายเขาก็นั่งอยู่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เขาก็นั่งเหมือนคนไม่มีสติก็เมาก็เห็นมีดพระก็พวกเราก็นั่งระวังตัวกันอยู่
ครับ
จังหวะที่เขาถือซองมาที่จะถวายให้กับพระเขาก็ลุกลุกลุกแล้วก็เดิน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 ไปก็ไปทำร้ายเลยอะค่ะ
อืม
เขาก็ไม่ค่อยจะปกติอยู่อะค่ะเขาก็ดื่มเหล้ากันทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยคนเนี้ยค่ะ
อืม คือเหมือนคนคลั่งคนหลอนอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณยายแขมรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับแผลถูกฟันยาว 7 เซนติเมตรหมอเย็บไป 5 เข็มคุณยายกำลังใจดีมากครับมีลูกหลานคอยดูแลไม่ห่างสามารถลุกนั่งพูดคุยกับลูกหลานที่มาเยี่ยมได้ยายบอกว่าจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรช่วยเหลืองานศพต่างๆอยู่เป็นประจำก่อนเกิดเหตุกำลังนำสวดและเตรียมถวายซองปัจจัยให้กับพระครับจู่ๆได้ยินเสียงปังจากนั้นยายก็หมดสติรู้ตัวอีกทีมีคนมาเรียกชื่อข้างๆส่วนคนก่อเหตุเนี่ยยายบอกว่ารู้จักกันดีครับ
จาก เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเขามองมาตลอดค่ะแต่ปัจ
คือกินเหล้าเมาตลอด
จุบันนี้เขาไม่กินแต่เหล้าเขาผสมยาด้วยป้าเข็มก็ได้ยินว่าปั้งดังนักเลยป้าเข็มก็ปึ๊บทันทีแล้วก็หลังจากนั้นทั้งไม่ทั้งตัวเองไม่รู้ว่าล้มหรือใครไปรับนะ ก็ลืมไปเดียวหนึ่งตอนที่มันเข้าไปฟันนะถึงยายแขมยืนหันหลังให้มันก็ได้ควันถ้าหันหน้าให้มันก็ได้ควันเพราะไม่เคยนึก มันไม่ได้โวยวายอะไรเจ้าคณะอำเภอท่านโทรมาบอกเมื่อคืนเขาจะเข้าไปควันพระโยมเกมนั่นยืนขวางอยู่ ก็เลยควันโยมเข็มก่อนก็จะเข้า
หลายคนถามว่ายายแขมเป็นใครคุณผู้ชมจำได้ไหมครับเมื่อวันจันทร์ที่แล้วบิ๊กป้อมลงพื้นที่ไปกระบี่
ครับ
คุณยายแขมท่านนี้แหละครับเป็นมโนราชื่อดังในพื้นที่จังหวัดกระบี่เนี่ยครับมาต้อนรับบิ๊กป้อม
อ๋อที่มาอวยพรให้บิ๊กป้อมใช่ไหมฮะ
ใช่มาต้อนรับถึงสนามบินเมืองกระบี่เลยเนี่ยฮะแล้วยายแขมเนี่ยรำมโนรามาตั้งแต่อายุ11ปีเลยนะที่ผ่านมาพยายามถ่ายทอดให้กับลูกหลานและเยาวชนที่สนใจมีลูกศิษย์ลูกหามากมายมีญาติและก็ชาวบ้านเนี่ยเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากจะให้หายอยากจะให้ยายหายไวๆ ทีนี้เนี่ยพอยายแขมเนี่ยมาต้อนรับบิ๊กป้อมอวยพร4ประการ
ครับ
ให้บิ๊กป้อมประสบความสำเร็จถึงฝั่งฝันแล้ววันนี้ปรากฏว่าบิ๊กป้อมเนี่ยไปตรวจราชการที่จังหวัดตากครับแล้วปรากฏว่าบิ๊กป้อมได้วิดีโอคอลให้กำลังใจคุณยายแขมด้วยความห่วงใยสอบถามถึงอาการของคุณยายพร้อมกำชับให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนที่มาฟันคุณยายตามกฎหมายครับ
ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าเป็นห่วงนะเป็นห่วงนะหายไวๆนะครับ
จ้า ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะปลอดภัยแล้วค่ะค่ะ
ปลอดภัยแล้วนะ
ค่ะปลอดภัยแล้วค่ะ
เป็นห่วงนะเป็นห่วง
ค่ะ
แล้ววันหลังไปกระบี่จะไปเยี่ยมอีกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเยี่ยมอีกครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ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 
หายไวๆครับหายไวๆครับ
ค่ะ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 
เป็น ห่วงครับ
ค่ะค่ะค่ะก็อยู่ในหัวใจของยายแขมไปตลอดแล้วล่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกหลานได้ยินเสียงยายแขมก็ชื่นใจนะยายบอกสบายดีปลอดภัยแล้วได้ยินเสียงบิ๊กป้อมบายสายคนหนึ่งอยู่ที่กระบี่คนหนึ่งอยู่ตากเนี่ย
ครับ บิ๊กป้อมบอกว่าเดี๋ยวจะมาเยี่ยมอีก
ส่วนความคืบหน้าของคดีตำรวจสภ.เหนือคลองครับได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุมาสอบสวนและเบื้องต้นก็แจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่นและพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรครับขอให้
ครับ
ค่ะ
คุณยายแขมหายไวๆนะ
ใช่ค่ะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้